ธนาคารออมสินนะครับยังคง แคมเปญเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษนะครับ 5 เดือนเทียบเท่าเงินฝากประจำดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ 1.17% และ เงินฝากประจำพิเศษ 7 เดือนเทียบเท่า เงินฝากประจำ 1.23% ต่อปีนะครับยังคงอัตราดอกเบี้ยไว้อยู่ในเดือนธันวาคม 2568 เดี๋ยวเรามาดูกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย เรามาที่แคมเปญเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 7 เดือนให้อัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ 1.17% ต่อปี บุคคลธรรมดาดอกเบี้ยเต็มไม่เสียภาษีนะครับเงื่อนไขการฝากเปิดบัญชีขั้นต่ำเพียง 10,000 บาท ฝากเพิ่มครั้งละไม่ต่ำกว่า 1,000 บาท บุคคลธรรมดาที่มีอายุตั้งแต่ 7 ปีขึ้นไปก็สามารถที่จะฝากเงินฝากนี้ได้แล้วนะครับหรือจะเป็นนิติบุคคลทุกประเภทก็สามารถฝากได้ บุคคลธรรมดาและนิติบุคคลทุกประเภทไม่จำกัดวงเงินการรับฝากสูงสุด การคิดอัตราดอกเบี้ยและผลตอบแทน อัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 1.05% ต่อปี หรือเทียบเท่าเงินฝากประจำ 1.23% ต่อปีระยะเวลาการรับฝากตั้งแต่วันนี้นะครับ 1 ตุลาคมจนถึง 31 ตุลาคม 2568 เป็นต้นไป เงื่อนไขการถอนครั้งละเท่าใดก็ได้ จะถอนหรือปิดบัญชีก่อนฝากครบ 7 เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากจำนวนเงินที่ถอนจะได้รับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากเผื่อเรียกณวันที่ถอนในอัตราต่ำสุด ภาษีหน้าที่จ่ายสำหรับบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษี หากเป็นนิติบุคคลหักภาษีหน้าที่จ่ายตามประกาศของกรมสรรพากร การลงรับอัตราดอกเบี้ยเมื่อฝากครบ 7 เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากจะโอนดอกเบี้ยและยอดเงินฝากเข้าบัญชีเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนนะครับที่ผู้ฝากได้แจ้งเอาไว้นะครับก็คือในตอนที่เราเปิดบัญชีเนี่ยเขาจะมีให้แจ้งบัญชีที่เป็นบัญชีคู่โอนสำหรับรับเงินต้นและดอกเบี้ยเมื่อครบระยะเวลาการฝากนะครับเพราะนั้นเงินจะเข้าตัวนั้นอัตโนมัติไม่ต้องกังวลว่าต้องไปเปลี่ยนไปถอนอะไรนะครับสำหรับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 5 เดือนนะครับให้อัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ 1.17% ต่อปี รายละเอียดเงื่อนไขการรับฝากเปิดบัญชีขั้นต่ำ 10,000 บาทและฝากเพิ่มครั้งละไม่ต่ำกว่า 1,000 บาทสำหรับบุคคลธรรมดาที่มีอายุตั้งแต่ 7 ปีขึ้นไปก็สามารถที่จะฝากได้แล้วและนิติบุคคลทุกประเภทก็ฝากได้เช่นเดียวกันบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลทุกประเภทไม่จำกัดวงเงินการรับฝากสูงสุดนะครับการคิดอัตราดอกเบี้ยและผลตอบแทนสำหรับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 5 เดือนให้อัตราดอกเบี้ย 1% ต่อปีหรือเทียบเท่าเงินฝากประจำ 1.17% ต่อปีรับเวลารับฝากนะครับระยะเวลาการรับฝากตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 ตุลาคม 2568 เงื่อนไขการถอนจะถอนครั้งละเท่าใดก็ได้จะถอนหรือปิดบัญชีก่อนฝากครบ 5 เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากจำนวนเงินที่ถอนจะได้รับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่ณวันที่ถอนในอัตราต่ำสุดภาษีณที่จ่ายบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีบุคคล นิติบุคคลหักภาษีให้จ่ายตามประกาศของกรมสรรพากร การลงรับอัตราดอกเบี้ย เมื่อฝากครบ 5 เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝาก จะโอนดอกเบี้ยและยอดเงินฝากเข้าบัญชีเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนที่ผู้ฝากได้มีความแจ้งความประสงค์ไว้ณตอนเปิดบัญชีนะครับ เงินต้นและดอกเบี้ยก็จะเข้าตัวนั้นอัตโนมัติไม่ต้องไปถอนให้วุ่นวาย ขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารออมสินมาให้นี้ที่ณที่นี้ด้วยนะครับ สามารถโทรติดต่อสอบถาม 02 299 8000 นั่นเองนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วย ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับ พวกเงินกู้ออนไลน์นะครับ ที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น 1. การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2. นะครับ หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับ โดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะเยอะมากนะครับ 3. มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4. นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็ 3 ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน QR Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับ สแกนผ่าน Mobile Banking นะครับ และอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับ ก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะ มิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น QR code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปีหรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ